สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ พบกับครูหลินสอนศิลปะ ศิลปะง่ายๆทำได้ที่บ้านเช่นเคยค่ะ และในคลิปนี้ครูหลินก็มีกิจกรรมศิลปะง่ายๆมาชวนเด็กๆทุกคนได้ลองฝึกทำกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนั้นเรามาทบทวนความรู้เรื่องสีคู่ตรงข้ามและการใช้สีคู่ตรงข้ามกันก่อนเลยค่ะ สีคู่ตรงข้ามหมายถึงสีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงล้อสี บางทีเรียกว่าสีตัดกัน มีทั้งหมดหกคู่คือ สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว และสีม่วงแดงตรงข้ามกับสีเขียวเหลือง เรามาดูการใช้สีคู่ตรงข้ามในงานทัศนศิลป์กันค่ะ สีคู่ตรงข้ามจะให้ความรู้สึกขัดแย้งดังนั้น การใช้สีคู่ตรงข้ามจึงนิยมใช้สีใดสีหนึ่งให้มากกว่าสีอีกสีหนึ่ง ในพื้นที่การระบายสี หรือใช้สีคู่ตรงข้ามโดยมีการผสมสีคู่นั้นในอัตราส่วนที่ต่างกันเพื่อลดความขัดแย้งกัน ทำให้ภาพมีความกลมกลืนสวยงาม การใช้สีคู่ตรงข้ามก็สามารถสร้างลวดลายที่ดูโดดเด่นได้เช่นเดียวกันค่ะ และการใช้สีคู่ตรงข้ามในปริมาณที่ต่างกัน คือใช้สีใดสีหนึ่งมากกว่าอีกสีหนึ่ง จะเพิ่มความน่าสนใจให้ภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และกิจกรรมในวันนี้เราจะใช้สีคู่ตรงข้ามจำนวนสามคู่เพื่อใช้ในการระบายสีภาพวาดของเราในวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เด็กๆขีดเส้นกรอบและแบ่งเป็นสามช่องเหมือนตัวอย่างในคลิปนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้ดินสอร่างภาพดอกไม้ ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้ครูหลินวาดเป็นดอกลีลาวดีค่ะ เด็กๆสามารถวาดตามตัวอย่างในคลิปนี้ได้หรือวาดตามความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกัน และตัวอย่างการระบายสีในคลิปนี้ครูหลินใช้เป็นสีชอล์กค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราจะใช้สีคู่ตรงข้ามจำนวนสามคู่ในการระบายสีภาพผลงานของเราค่ะ เริ่มจากคู่สีที่หนึ่งก็คือ สีแดงและสีเขียวค่ะ เริ่มจากไล่น้ำหนักสีแดง สีแดงเข้ม สีแดงอ่อน และสีชมพูไล่น้ำหนักตามลำดับเลยค่ะ เมื่อระบายดอกไม้ด้วยสีแดงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราจะใช้สีเขียวในการระบายพื้นหลังค่ะ เริ่มจากสีเขียวเข้ม สีเขียวและสีเขียวเหลือง ไล่น้ำหนักจากสีเข้ม สีกลาง และสีอ่อนตามลำดับเลยค่ะ ในช่องถัดไปเราจะใช้สีคู่ตรงข้ามคือ คู่สีม่วงกับสีเหลืองค่ะ โดยเราจะระบายดอกไม้ด้วยโทนสีเหลือง เริ่มจากสีเหลืองส้ม จากนั้นใช้สีเหลืองระบายไล่น้ำหนักสีเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราระบายสีดอกไม้ด้วยสีเหลืองเรียบร้อยแล้ว เราจะระบายสีพื้นหลังด้วยสีม่วงค่ะ โดยเริ่มจากสีน้ำเงิน จากนั้นใช้สีม่วงระบายทับไปอีกรอบค่ะ และเก็บรายละเอียดด้วยสีม่วงแดง การไล่น้ำหนักสีในคลิปนี้ครูหลินจะไล่น้ำหนักจากสีเข้ม สีกลาง และสีอ่อนนะคะ เด็กๆลองทำตามดูนะ และในช่องสุดท้ายคู่สีตรงข้ามที่เราจะใช้ก็คือ คู่สีน้ำเงินกับสีส้มค่ะ โดยเราจะระบายดอกไม้ด้วยสีส้ม เริ่มจากสีส้มแดง จากนั้นใช้สีส้มไล่น้ำหนักสีตามลำดับค่ะ และเก็บรายละเอียดด้วยสีส้มเหลือง เมื่อเราระบายดอกไม้ด้วยสีส้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะระบายพื้นหลังด้วยสีน้ำเงินค่ะ เริ่มจากการใช้สีน้ำเงินเข้ม ระบายลงไป จากนั้นใช้สีน้ำเงินอ่อนระบายทับอีกรอบหนึ่งค่ะ และเก็บรายละเอียดด้วยสีฟ้า ในการเก็บรายละเอียดตกแต่งผลงานนั้นในคลิปนี้ครูหลินใช้เป็นสีไม้ค่ะ คือสีแดงและสีม่วงในการเก็บเงาเพื่อทำให้ภาพของเรามีความคมชัดสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเก็บรายละเอียดผลงานของเราเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอาจจะใช้ดินสอตัดเส้น เก็บรายละเอียดบริเวณกรอบรูป ให้มีความคมชัดยิ่งขึ้น ก็จะช่วยให้ภาพของเรานั้นดูโดดเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ผลงานจากการใช้สีคู่ตรงข้ามจำนวน สาม คู่ นั่นก็คือ คู่ที่หนึ่ง สีแดงกับสีเขียว คู่ที่สอง สีเหลืองกับสีม่วง และคู่ที่สาม สีส้มกับสีน้ำเงินเรียบร้อยสวยงามค่ะ ถ้าเด็กๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูได้ทำคลิปการสอนศิลปะง่ายๆในครั้งต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ